จ้าเอ๋ ทำอะไรอยู่ครับ เล่นอยู่เหรอ พ่ออ้อมไปไหนแล้วหนูดึงแม่ออกทำไมเนี่ย เอา จ้าเอเบบี สนุกไหม ทำอะไรอยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย จ้าเอ ไม่เอาอย่าไปอมลูก ทำไร แอบดูแม่กินข้าวเหรอ แม่กินข้าวแป๊บนึง อยู่นั้นแหละ ดื้อ ซน หนูซนเปล่า ซนเปล่า หนูซนไหมครับ อมจังเลย จ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋ ไม่เอาลูก โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆโอ้ย อมทำไมเรา เนี่ยอยู่ในนั้นไปก่อน เป็นไรอ่ะลูก เออ